อันนี้จะเป็นอาการของต้นทุเรียนขาดธาตุแมกนีเซียมนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็คือเอ่อเปิ้ลเจอต้นทุเรียนใบเหลืองนะคะ คือต้นทุเรียนแบบนี้ค่ะ ก็คือดูจากลักษณะใบแล้วนะคะ ก็คือเอ่อน่าจะขาดธาตุแมกนีเซียมค่ะ พอดีเปิ้ลมีธาตุแมกนีเซียมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวแต่ว่าธาตุแมกนีเซียมตัวนี้นะคะเปิ้ลจะไม่ได้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็เลยจะใส่เป็นทางดินก็จะใส่สอง แมกนีเซียมนี้นะคะสอง สองช้อนค่ะสองช้อนคนกาแฟกับน้ำหนึ่ง หนึ่งคุถังค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปแล้วเราก็จะคนๆนะคะ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เรามาติดตามกันนะคะ ว่าอาการ ใบเหลืองแบบนี้ขาดธาตุแมกนีเซียมแบบนี้มันจะหายไหม เดี๋ยวไปดูลักษณะใบที่เป็นขาดธาตุแมกนีเซียมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอาการของต้นทุเรียนขาดธาตุแมกนีเซียมนะคะ ก็คือเอ่อจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองค่ะ ใบจะมีลักษณะเป็นสีเหลือง แต่ว่าเส้นใบอะค่ะเอ่อเห็นเส้นใบไหมคะ จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เห็นไหมคะ เส้นใบตรงตรงกลางเนี่ยค่ะ เส้นใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะลองเอ่อใช้แมกนีเซียมทางดินดูนะคะ เพราะว่าส่วนทางใบค่ะ เปิ้ลจะพ่นเป็น แคลเซียมแล้วก็ โพแทสเซียมค่ะ เพราะว่าสามธาตุนี้นะคะ มันถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปมันจะกดทับกันค่ะ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เรามาลองดูกันนะคะ ว่าใบเหลืองแบบนี้มันจะหายไหม